XPeng จัดงานเปิดตัว The New เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่ ใช้ชื่องานว่า XPeng Global Brand Night งานจัดที่ท่าเรือไคตักอ่าวกาลูนฮ่องกง XPeng ได้เชิญสื่อมวลชนกว่า หนึ่งร้อย คนจากทั่วโลกบินมาร่วมงาน และในงานมีสื่อทั้งทางจีนและฮ่องกงอีกกว่า สี่ร้อย คน และที่เห็นอยู่นี่คือ XPeng เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า ผมและภรรยาเดินทางไปในนาม EV Cars Thailand ผมบินจากขอนแก่นลงต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ และบินไปต่อที่ฮ่องกงใช้เวลาเดินทางรวมประมาณ สี่ ชั่วโมง ถึงฮ่องกงช่วงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา นอนพักที่ตึกโฮปเวลเซ็นเตอร์ แล้วตื่นมาร่วมกิจกรรมในช่วงเช้า กิจกรรมแรกยังอยู่ที่ตึกโฮปเวลเซ็นเตอร์ ที่เห็นอยู่ในห้องนี้จะเป็นสื่อที่บินมาจากทั่วโลก วันนี้เป็นวันที่ผู้บริหาร XPeng ได้มารวมกันอยู่ที่นี่ ผู้บริหารออกมาคุยกับสื่อ พูดถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่ XPeng กำลังสร้างและกำลังพัฒนาในอนาคต ในช่วงแรกทาง XPeng แนะนำรถบินได้แบบแยกส่วน ใช้ชื่อรุ่น XPeng AeroHT โดยรุ่นนี้รัฐบาลจีนอนุญาตให้ผลิตและจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จะพร้อมจำหน่ายจริงในปีหน้า ราคาประมาณ สิบ ล้านบาท ในคลิปที่เห็นตอนนี้ก็เป็นรถบินได้อีกรุ่นหนึ่งที่ทาง XPeng กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา เคยเห็นโมเดลรุ่นนี้แล้วครับ ทาง XPeng ได้นำเสนอเกี่ยวกับ robot โดยมีการวิจัยและพัฒนาต่อเนื่องมาหลายโมเดล โมเดลล่าสุดมีความฉลาดและมีสัดส่วนรูปทรงที่คล้ายมนุษย์มาก ใช้ชื่อโมเดลนี้ว่าไอรอน คาดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะได้เห็นไอรอนหุ่นยนต์ robot ไปประจำการอยู่ในโรงงานต่างๆ ทั่วโลก จบกิจกรรมแรกประมาณบ่ายสามมีกิจกรรมต่อในช่วงเย็น เราเดินทางต่อไปที่ท่าเรือไคตักอ่าวเกาลูน มาถึงจุดเข้างาน XPeng Global Brand Night เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่ท่าเรือไคตักอ่าวการูน จุดนี้วิวสวยมากครับ เป็นการเลือกสถานที่จัดงานที่สวยงามอลังการมากๆ เฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญถึงเข้ามาร่วมงานได้นะครับ สื่อที่บินมาจากทั่วโลกตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้น่าจะเกิน ห้าร้อย คน ภายในบริเวณงานมีการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นของค่าย XPeng และวันนี้คือวันเปิดตัว XPeng เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า พาไปชมคลิปมุมบนอ่าวกาลูนท่าเรือไคตักสวยงามมากๆ ใครมาเที่ยวฮ่องกงต้องแวะมาถ่ายรูปมุมนี้ครับ เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า มีสีเพิ่มมา สาม สี สีม่วงเมทัลลิก สีนี้เรียกว่าสีเทาด้าน กับสีน้ำเงินเข้มแบบ cosmic สีใหม่บอกเลยว่าสวยทุกสี ในงานยังจัดแสดงรถยนต์บินได้ AeroHT ไหนๆก็มาถึงที่แล้วขอขึ้นไปสัมผัสหน่อยนะครับ
และนี่คือรถยนต์บินได้ของ XPeng นะครับ
รูปทรงของ AeroHT ก็จะคล้ายๆโดรน เป็นรถบินได้แบบแยกส่วนนะครับ ในส่วนของโมดูลแรกเป็นรถ หก ล้อ ใช้งานในภาคพื้นดิน โดยจะติดตั้งโมดูลที่ สอง ที่เป็นยานบินไว้ในส่วนท้าย เคยบินให้สื่อมวลชนทั่วโลกได้ชมที่เมืองเซี่ยงไฮ้ ระบบควบคุมแบบคันโยกเดียว หน้าจอสัมผัสและระบบนำทาง ห้องโดยสารแบบพาโนรามา มุมมองกว้างถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้ไม่มีประสบการณ์การบินมาก่อน มีโหมดการบินอัตโนมัติ และโหมดการบินหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง AeroHT เป็นอากาศยาน eVTOL สอง ที่นั่ง หากใครสนใจก็เตรียมเงินจองไว้ได้เลย ราคาขายคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาท เรายังอยู่กันที่ท่าเรือไคตัก ซี อี โอ ของ XPeng คุณเหอเสี่ยวเผิงเดินทางมาถึงแล้ว มาพร้อมกับกองทัพสื่อมวลชนที่ตามลุมล้อมอย่างเนืองแน่น คุณเหอเสี่ยวเผิงเดินมาคุยกับสื่อตามที่นัดไว้ มีสื่อมวลชนจากต่างประเทศ ห้า สื่อ ได้รับโอกาสพูดคุยกับคุณเหอเสี่ยวเผิง ทางช่อง EV Cars Thailand เป็นหนึ่งใน ห้า สื่อจากต่างประเทศที่ได้สัมภาษณ์และพูดคุยกับคุณเหอเสี่ยวเผิง
Mia, so what, why, why you, why you pick uh, XPeng among all the brands in Thailand?
Uh, in Thailand, XPeng is unique design for M P V. And when I uh, test drive on the G six, I test drive for camping and V two L and uh, drive for the long way about three days. Battery decreasing is nearly the brand came and sure in Khon Kaen that I live in had the leadership of XPeng. So we decided to get my own one. And I expect that uh, if XPeng have city car, I will get the one.
啊，他说如果还有再买。
Yes.
หลังพูดคุยจบก็ถ่ายรูปร่วมกัน ไปกันต่อกับกิจกรรมถัดไป บนท่าเรือไคตักที่จัดกิจกรรมมีฮอขนาดใหญ่ สื่อทุกคนมารวมกันอยู่ที่ฮอตามเวลานัดหมาย คุณเหอเสี่ยวเผิง ซี อี โอ ของ XPeng ได้ออกมาแสดงวิสัยทัศน์ด้วยตัวเอง บอกเล่าถึงนวัตกรรมต่างๆของ XPeng การพัฒนารถบินได้ การพัฒนา เอ ไอ เพื่อนำมาใช้งานในรถยนต์ XPeng การทดลองใช้งานระบบขับขี่อัจฉริยะ และคุณเหอเสี่ยวเผิงเริ่มแนะนำ เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า ที่นั่งตรงกลางมีช่องสำหรับเดิน เบาะกลางเป็นแบบ Zero Gravity พร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะที่ฉลาดขึ้น ในส่วนของการขับขี่ XPeng เอ็กซ์ เก้า ติดตั้งระบบเลี้ยวที่ล้อหลัง ช่วยในการเข้าโค้งและจอดในที่แคบ ช่วยลดวงเลี้ยวเหลือเพียง ห้าจุดสี่ เมตรเท่านั้น และขณะเลี้ยวที่ความเร็วต่ำ ล้อหลังจะหมุนสวนทางกับล้อหน้า เพื่อให้รถเลี้ยวแคบลง ระบบเลี้ยวของ XPeng เอ็กซ์ เก้า เป็นหนึ่งในจุดเด่นของรถรุ่นนี้ที่เหนือกว่าหลายรุ่น ปิดท้ายด้วยการเปิดราคา XPeng เอ็กซ์ เก้า ที่จำหน่ายในประเทศจีน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เปิดตัวในไทยช่วงปลายปี ราคาคาดว่าน่าจะเท่ากับรุ่นเดิม วันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน พักดื่มน้ำที่ท่าเรือไคตักที่ทาง XPeng ได้จัดเตรียมไว้ให้ ก่อนจะเดินทางกลับไปพักผ่อน เพื่อรอสู้ต่อในวันถัดไป เช้าวันต่อมาเราอยู่ที่ชั้นล่างของตึกโฮปเวลเซ็นเตอร์ และนี่คือ XPeng Store บนเกาะฮ่องกง โชว์รูม XPeng จะอยู่เยื้องๆกับโชว์รูมของเทสลา
วันนี้เราอยู่ที่ XPeng Store ฮ่องกงนะคะ ที่ Hopewell Center ตรงนี้เลย จะเป็นการส่งมอบ The New เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า นะคะ คันแรกในประเทศจีนนั่นเองที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะคะ คันที่ส่งมอบจะเป็นสีดำนะ เดี๋ยวจะมีการส่งมอบจากมิสเตอร์เฮอร์เซียวเผิงนะคะ ที่เป็น ซี อี โอ ของ XPeng นั่นเองมาส่งมอบกุญแจด้วยตัวเองเลย ตอนนี้นะคะ สื่อมวลชนเยอะมากๆนะ ขณะนี้นะคะมิสเตอร์เฮอร์เซียวเผิงนะคะ ซี อี โอ ของ XPeng กำลังทำพิธีส่งมอบรถ เอ็กซ์ เก้า สองพันยี่สิบห้า คันแรกของจีน ด้านหลังของเราเลยคือคนเยอะมากๆ ต้องบอกว่าหลังจากที่พอมี มิสเตอร์เหิงเสี่ยวเผิงเดินเข้ามาปุ๊บอะคือทุกอย่างจะแบบไปล้อมอยู่ที่เขาตอนนี้ดูบรรยากาศคนนะคะ เข้าไม่ถึงเลยแล้วก็จะมีการ์ดคอยกันให้ สื่อนะคะอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้เราให้สื่อท้องถิ่นนะคะเขาถ่ายกันอยู่เมื่อกี้ไม่ได้มาบางส่วนแล้วเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูกัน เดี๋ยวชมบรรยากาศตอนนี้เลยค่ะกำลังส่งมอบกุญแจ The New เอ็กซ์ เก้า คันแรกแล้วค่ะ
ทั้งคลิปแล้วก็
อันนี้คือ
เขาจะให้เราสั่ง XPeng เอ็กซ์ ไนน์ เป็นภาษาไทย
ทาง XPeng ได้กำลังจัดทำวิดีโอที่จะนำเสนอให้ทั่วโลกเห็นว่า XPeng เอ็กซ์ เก้า สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้หลายภาษา น่าตื่นเต้นนะครับ จะได้ยินเสียงภรรยาอยู่ในสื่อโฆษณาของ XPeng และจะได้เห็นภรรยาของผมอยู่ในสื่อโฆษณาของ XPeng ด้วย
เปิดโหมดผ่อนคลาย
ตั้งกล้องอยู่นานนะครับ ถ่ายแค่นี้เสร็จแล้วครับ จบภารกิจเรียบร้อย สอง วัน สอง คืนบนเกาะฮ่องกง สนุกมาก ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า EV Cars Thailand